สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกทุกคนนะคะ ก็ทักทายกันวันนี้มาเกาะกระแสเรื่องเด็กนักเรียนนิดหนึ่งนะคะ ก็ดูข่าวหลาย ๆ วันที่ผ่านมานะคะ ก็มีครูนะคะที่ทำร้ายร่างกายเด็กนะคะ แล้วก็โอ้สารพัดเลยให้เด็กกินอ้วกนะคะ ก็เห็นตอนนี้นะคะ ก็กระแสดราม่ามากเลย ก็จะฝากถึงEจุ๋ม ไม่ต้องเรียกมันว่าครู ต้องเรียกมันว่าอี เข้าใจไหม แม่ ฝากคลิปนี้ถึงมึงด้วยนะ เป็นครูภาษาอะไรนะมึงทำเด็กขนาดนี้นะ มึงจะฟ้องกูก็ได้นะ โอ้โห เด็กยัง 3-4 ขวบอนุบาลไปทำเด็กขนาดนี้ พ่อแม่เขาส่งให้มาเรียนนะ ไม่ได้ส่งลูกเข้ามาให้โรงฆ่าสัตว์นะมันโรงเรียนไม่ใช่โรงฆ่าสัตว์ Eจุ๋ม มึงเป็นครูไม่ได้ เพราะมึงสอนคนไม่ได้ มึงจะต้องไปอยู่โรงฆ่าสัตว์แทน เข้าใจไหม เข้าใจไหม ฝากถึงEจุ๋มด้วยนะ อย่าไปเรียกมันว่าครูนะคะ เรียกมันว่าอีค่ะ คนที่ทำกับเด็กได้ขนาดนี้นะ มันไม่ใช่คนแล้วนะคะ มันไม่ใช่ครูแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยนะไม่ต้องติดแฮชแท็กคำว่าครูให้มัน ต้องติดคำว่าอีให้มันนะคะ Eจุ๋ม สมควรแล้วที่โซเชียลเขาลงโทษมึงอะถ้าไม่เป็นข่าวเนี่ยกูว่าเด็กเนี่ยนะ คงจะพิกงพิการอีกหลายคนแหละนะคะ ฝากโรงเรียนทุกโรงเรียนด้วย อยากให้มีนะ ระบบกล้องวงจรปิดเนี่ยติดไว้ในห้องเรียนทุกห้อง จะได้เห็นพฤติกรรมครูที่มันเหี้ยๆเลวๆเนี่ยทั่วประเทศ อย่าไปเรียกมันว่า ครูนะคะ ต้องเรียกมันว่า Eจุ๋ม ฝากเพื่อนๆนะคะ ด้วย bye bye Eจุ๋ม ทำตัวให้มันดีๆหน่อย มึงเป็นครูนะ ไม่ใช่เป็นพวกเชือดหมู เด็กนะเป็นเด็กนะเว้ย ไม่ใช่เป็นสัตว์ โรงเรียนนะเว้ย ไม่ใช่โรงฆ่าสัตว์แม่ ฝากถึงEจุ๋มด้วยนะคะ สมควรแล้วค่ะ สมน้ำหน้าค่ะนะคะ สมน้ำหน้าที่มึงทำกับเด็กแบบนี้ แล้วสังคมลงโทษมึงขนาดนี้นะ แล้วก็ฝากผู้ปกครองด้วยเอาให้หนักนะคะ คดีเด็กเนี่ยหนักมาก บุตรหลานลูกเต้าเหลนโหลนใครที่โดนEจุ๋มเนี่ยนะคะทำร้ายร่างกายก็รวมตัวแยกคดีเลยค่ะนะ ต่างกรรมต่างวาระนะคะ ฝากด้วยเปปเปอร์ bye bye ก่อนลูก bye bye ก่อน bye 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 ก่อน Eจุ๋ม เปปเปอร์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 ตกใจ งงแม่แม่เป็นไรอ่ะ โอเคนะคะ